ฤหัสนะครับต้องไม่มีกาลกินีคือดอเด็กอ่าไม่มีตอเต่าไม่มีทอถุง อืมไม่มีนะทอทหาร ไม่มีนะครับทอธง ไม่มีครับและนอหนูไม่มีฮะเบื้องต้นผ่านนะครับไม่มีการากินีจ้า เจ๋งมากนะครับวันนี้ไม่มีใครมีกาลากุลุกริกริเลยนะฮะก็ถือว่าดีมากๆเลยนะครับเข้าใจแล้วนะมาพี่น้องดอนชัยจ๋าเดี๋ยวยังไงพี่น้องดอนชัยช่วยดูให้หมอเบิ้ลหน่อยนะครับนะว่าตรงไม่ตรงใช่ไม่ใช่อย่างไรว่ากันมานะฮะมาครับสำหรับชื่อ พี่น้องดอนชัยนะฮะออนกัญญานะครับคุณออนกัญญาดอนชัยนะฮะอ่ะมาเริ่มต้นกันที่ตัวพี่น้องเองเป็นคนลักษณะแบบไหนนะครับอืม พี่น้องดอนชัยจะเป็นคนที่ไปไหนก็แล้วแต่ตกน้ำไม่ไหลตกไฟไม่ไหม้มาจะมีคนชอบช่วยเหลืออยู่ตลอดเวลาบางทีเราไปขอความช่วยเหลือจากคนแปลกหน้าตามต่างจังหวัดหลงทางหรืออะไรก็ตามเนี่ยมักจะมีคนช่วยเหลืออยู่เสมอนะครับแล้วก็มีโอกาสจะได้หลักทรัพย์หรือทุนทรัพย์หรือได้มรดกนะจากคุณน้านะได้ที่ดินจากคุณน้าคุณป้าคุณยายคุณลุงคุณย่าอะไรเงี้ยคุณพ่อคุณแม่อยู่นะครับมักจะมีโอกาสในเรื่องของความมีโอกาสที่ดีนะครับอยู่ๆเจ้านายรักเจ้านายสนใจอ่าอ่าดันอะไรแบบเนี้ยลักษณะแบบนั้นนะฮะเป็นคนที่ มีฐานะปานกลางขึ้นไปนะมักจะไม่ตกอับง่ายๆแล้วก็เป็นคนจิตใจดีมีเมตตานะครับจิตใจดีมีเมตตาต่อต่อสรรพสัตว์ทั่วไปนะแล้วก็ชื่อออนกัญญาเดี๋ยวว่ากันอีกทีหนึ่งว่าเป็นยังไงแต่ว่าเท่าที่ดูเบื้องต้นเป็นคนที่มีลักษณะที่เรียกว่า พูดดีเมื่อไหร่คนจะเชื่อในสิ่งที่พี่น้องออนกัญญาพูดเสมอ แต่ถ้าอารมณ์ไม่ดีมันก็จะพลิกอะเนาะแต่มักจะได้รับความเมตตาจากบุคคลทั่วไปอยู่เป็นประจำครับถือว่าชื่อนี้ดีเบื้องต้นนะทำให้ตัวของเราเองไปไหนก็แล้วแต่นะครับได้รับความเมตตาจากคนทั่วไปทั้งที่คนที่ไม่รู้จักกันเลยอยู่ๆก็อ่ะพี่ไม่เอาแล้วพี่ให้หนูอะไรอย่างเงี้ยหนูไม่เอาแล้วหนูให้พี่เออแปลกมากอะไรแบบเนี้ยครับเนี่ยไปต่อคิวอยู่หนูไม่เอาแล้วหนูให้พี่แซงไปก่อนอะไรแบบเนี้ยนะฮะลักษณะจะมีโอกาสที่ดีอยู่เสมอๆนะครับอืมจริงหรือเปล่าจ๊ะพี่น้องดอนชัยนะพี่น้องอ่อนกัญญาจริงหรือเปล่าครับนะ ต่อไปลำดับที่สองนะเออไม่ใช่เลย ต่อไปนะครับคู่ครองคู่ครองนะฮะ คู่ครองนะครับหรือว่าหุ้นส่วนนะหรือว่าคนที่อยู่ด้วยนะตอนนี้พี่พี่น้องดอนชัยโสดหรือว่ามีคู่ครองครับ โสดหรือว่ามีคู่ครองพี่น้องดอนชัยตอบน้องหน่อยได้ไหมพี่น้องออนกัญญาจ๋านะพี่น้องบอกจริงค่ะแปลกเนาะบางทีเนี่ยไม่ได้รู้จักกันเลยแต่ทำไมเขาเขาช่วยเหลือเราเหลือเกินอะไรเงี้ยเนาะบางทีไปซื้อของนะแบบข้างตลาดอยู่ๆก็แถมของให้พี่น้องดอนชัยซะแบบนั้นทั้งที่เราไม่ได้ต่อไม่ได้เติมลดให้อะไรอย่างเงี้ยนะอืม นะ โอเคมีคู่นะครับอ่ะโอเค คู่ของพี่น้องดอนชัยนะครับเขาเป็นคนที่ปลงชีวิตมากๆเลยเนาะเขาเป็นคนที่มาจะแบบว่าปลงได้ปลงเป็นเย็นได้โมโหอะไรขึ้นมาเขาก็จะเออไม่เป็นไรยอมอะไรอย่างเงี้ยนะฮะเป็นคนที่เข้าใจในชีวิตแล้วก็ดูแลสุขภาพกายจะกินอะไรจะใช้อะไรดูแลสุขภาพกายมากๆเลยคืออาจจะไม่ได้แบบมากจนเกินไปแต่ว่าเอออันนี้ไม่เขาว่ากันไม่ดีก็อย่าไปกินมันอย่าไปกินอันนั้นกินอันนี้ดูแลการอาหารการกินดูแลการออกกำลังกายตัวเองพอสมควรดูแลเนื้อตัวตัวเองพอสมควรเนี่ยนะครับเราก็เป็นคนเข้าใจในชีวิตแฟนของพี่น้องดอนชัยเนาะเป็นคนที่เข้าใจในชีวิตปลงเป็นแล้วก็เย็นได้แต่เวลาโมโหก็เอาเรื่องอยู่แต่ก็ยอมอะไรอย่างเงี้ยถ้าถ้าสมมติว่าพี่น้องกับคู่ครองนะฮะ ก็บอกได้เลยว่าคู่ครองอ่อนกว่าพี่วันนั้นพี่จะทำอะไรแล้วเขาก็จะยอมพี่ก็ไม่ค่อยอะไรมากนอกจากไม่โมโหจริงๆหรือปัญหาใหญ่จริงๆถ้าเขาอารมณ์อารมณ์อร่วยอารมณ์เจาะอะไรได้นะเออเขาก็จะยอมจะยอมพี่น้องดอนชัยนะอ่ะจริงหรือเปล่าแฟนเป็นอย่างนี้จริงหรือเปล่าและในทางกลับกันตัวพี่น้องดอนชัยเองก็ยอมกับแฟนเหมือนกันแฟนจะงี่เง่าอะไรก็เออช่างเขาเว้นเขาไว้สักคนนึงไม่เป็นไรเออปงให้เขาบ้างไม่เป็นไรอะไรอย่างเงี้ยเป็นลักษณะแบบนั้นคือเกื้อกูลกันในเรื่องของการปงแต่อีกคนดะอ่าอีกคนร้อนอีกคนก็เย็นโดยอัตโนมัติเลยอีกคนก็เออไม่เป็นไรช่างเขาเออพี่น้องก็ช่างเขาเหมือนกันถูกไหมถูกไหมเออพี่น้องบอกใช่ค่ะนะจริงค่ะปลงจริงๆค่ะปลงจนน่าตกใจ <laughs> ใช่ไหมเออนะฮะ ถือว่ามีคู่ครองที่เขายอมเราพอสมควรเราก็ยอมเขาเขาก็ยอมเราต่างคนต่างปลงซึ่งกันและกันแล้วก็เข้าใจในชีวิตอ่ะทั้งคู่เป็นคนเข้าใจในชีวิตทั้งคู่ว่าเออมันมีเรื่องแบบนี้มามันก็เดี๋ยวมันก็มีเรื่องแบบนี้ไปมันเหมือนช่วยกันอารมณ์เจาะกันไปเรื่อยๆอ่ะเออนะฮะ น่ารักน่ารักน่ารักปลงกันต่างเออไปเข้านะคนนึงเว้นขี้เกียจพูดเยอะพูดไปก็เป็นเรื่องไม่พูดดีกว่าอะไรอย่างเงี้ยต่างคนเป็นแบบนั้นดีฮะน่ารักดีนะอ่ะพี่น้องดอนชัยบอกถูกต้องนะต่อไปนะครับสำหรับ บริวารลูกๆมาลูกๆจะเป็นอย่างไรนะฮะเรามาดูกันว้าวอันดับแรกครับลูกใช้เงินเก่งมากพี่น้องดอนชัยทำทุกอย่างเพื่อส่งเสียให้ลูกให้หลานให้น้องนะให้บริวารที่เราดูแลขยันหาเงินหาทองทุกอย่างเพื่อให้มีนู่นนี่นั่นก็เพื่อจะส่งต่อให้กับลูกนั่นเองถูกต้องไหมครับอืมตั้งใจจะส่งต่อให้กับลูกพยายามทำตัวเองให้มั่นคงให้มีเงินเก็บให้มีบ้านดีอะไรเพื่อจะส่งต่อให้ลูกให้หลานอย่างเต็มที่ลูกขาดเหลืออะไรพี่ก็จุนเจือส่งเสริมอยากได้นั่นอ่ะไปลูกไปอยากได้นี่อ่ะไปลูกไปนะเงินเสียเงินไม่ว่าแต่ขอให้ลูกมีความสุขและมีความมั่นคงในชีวิตแม่คนนี้ที่ชื่อน้องออนกัญญาดอนชัยยินดีถูกต้องไหมครับอืม รักลูกมาก แล้วก็หมดเงินกับลูกมากที่สำคัญทั้งแม่ทั้งลูกใช้เงินเก่งมาก อันนั้นชมไปแล้วตบหัวแล้วลูบหลังพี่น้องนะ พี่ <laughs> น้องอ่อนกัญญานะคือเรื่องของเรื่องนะก็คือแบบว่าสุดท้ายแล้วก็เอออ่ะซื้อความสะดวกสบายให้ลูกอ่ะอ่ะช่วยกันถ้าแม่ลูกเห็นอเอออตรงกันแล้วก็พอบานก็ได้เออปงเขาปล่อยเขา <laughs> นี่นี่แค่ชื่อออนกัญญานะเนี่ยรู้ถึงครอบครัวเลยว่าเป็นยังไงเห็นไหมฮะเพราะนั้นชื่อที่ใช้จริงๆชื่อจริงของทุกคนนะมันสามารถที่จะบ่งบอกว่าเป็นอย่างไรได้นะครับอย่าเปลี่ยนสุ่มสี่สุ่มห้านะ อ่ะไปต่อเนี่ยถูกต้องค่ะเออพี่น้องไม่มีอย่างอื่นเลยแต่ถูกถูกต้องนะอ่ะมาดูคุณพ่อคุณแม่นะครับนะหรือว่า ผู้ใหญ่ที่เราเคารพนับถือเจ้านายนะครับนะเจ้านายนะครับค่อนข้างที่จะผลักดันมากๆเลยเป็นห่วงเนาะแล้วก็คอยให้กำลังใจนะครับคอยให้กำลังใจกับพี่น้องดอนชัยบางทีเนี่ยเรารู้สึกเราคิดไม่ออกไม่รู้จะทำยังไงก็จะได้ผู้หลักผู้ใหญ่เจ้านายหรือว่าคุณแม่บอกจนทำให้เรารู้สึกว่าเออจริงด้วยอย่างที่แม่เขาว่าเนาะเออเราทำอย่างที่แม่เขาว่าก็ดีเหมือนกันนะเออเจ้านายบอกว่าแบบนี้เออจริงด้วยเนาะคือมันเห็นดีเห็นงามบางทีมันได้แบบความเหนื่อยความล้าไปเนี่ยเจอคุณแม่พูดปุ๊บมันกลายมีกำลังใจในการที่จะเอ่อเริ่มต้นชีวิตที่ดีขึ้นหรือบางครั้งคิดไม่ออกว่าฉันจะทำอะไรต่อฉันอยากได้เงินเยอะๆแม่บอกก็ทำอย่างนี้อย่างนี้สิเออจริงด้วยก็ไปทำตามแม่อะไรเงี้ยหรือว่าเจ้านายแนะนำเธอก็เก็บอย่างนี้อย่างนี้เธอเออจริงด้วยจะได้แรงกำลังใจจะได้แรงบันดาลใจหรือว่าแง่คิดหรือความคิดริเริ่มจากผู้ใหญ่เสมอ ไม่ใช่แค่ผู้ใหญ่ที่เป็นพ่อแม่เราเจ้านายเราพ่อแม่ผู้อื่นหรือว่าคนที่นับถือก็ตามเนี่ยเอ่อขอพูดตรงๆตรงนี้นะสำหรับพี่น้องดอนชัยเนี่ยนับถือหมอเบิ้ลเนาะ เชื่อเชื่อในสิ่งที่หมอเบิ้ลดูหรือพยากรณ์อะไรเงี้ยก็ตำแหน่งผู้ใหญ่อะนะฮะก็ก็ตกที่ที่ที่ตัวหมอเบิ้ลเหมือนกันเวลาหมอเบิ้ลแนะนำอะไรพี่น้องดอนชัยพี่น้องดอนชัยก็มาจะฟังแล้วก็เออจริงด้วยเนาะอย่างที่หมอเบิ้ลเขาว่าอะไรเงี้ยครับเพราะนั้น โชคดีมากๆที่ตำแหน่งผู้ใหญ่เกื้อกูลในเรื่องของการผลักดันแล้วไม่ใช่ผลักดันธรรมดาเอาสิถ้าพี่น้องดอนชัยไม่ยอมทำก็จะถูกผลักถูกดันอยู่นั่นแน่จนกว่าเราจะลงมือทำให้เขาเห็นถูกต้องไหมฮะนะครับเขาดันจนบางครั้งเรากับเขาก็หงุดหงิดซึ่งกันและกันแหละแต่คือผู้ใหญ่ค่อนข้างจะอุตสาหะพยายามค่อนข้างจะผลักค่อนข้างจะดันให้พี่น้องดอนชัยไปสู่ความสำเร็จถือว่าชื่อนี้มีชื่อของความ อุปถัมภ์ถือว่าใช้ได้ในระดับหนึ่งเลยนะครับอืมจริงหรือเปล่าจ้าสำหรับผู้ใหญ่นะเออพี่น้องดอนชัยบอกว่าใช่ค่ะนะเออพี่เจตาบอกไปดูพรหมลิขิตแล้วนะคะจ้านะฮะต่อไปนะครับเพื่อนสนิทนะดูซิว่าเพื่อนสนิทคิดไม่ซื่อไหมอืม อ๋อเพื่อนๆก็เหมือนกันเพื่อนๆค่อนข้างจะให้ในเรื่องของการความคิดแนวคิดแสดงว่าดีนะเนี่ยพี่น้องดอนชัยเป็นคนที่มีคนปรึกษาไม่ว่าจะเพื่อนร่วมงานไม่ว่าจะเพื่อนในสังคมหรือว่าใครๆก็ตามเนี่ยค่อนข้างจะให้คำปรึกษากับพี่น้องดอนชัยได้ดีแล้วก็ผลักดันในเรื่องของความคิดเพราะนั้นเนี่ย ความคิดไม่ต้องซีเรียสเลยเพราะพี่น้องจะมีคนที่เป็นเกาะกำบังหรือว่ามีเวลาถึงทางตันหรือว่าเจอทางไม่ดีปุ๊บปรึกษาใครก็แล้วแต่เพื่อนสนิทหรือว่าผู้ใหญ่ส่วนใหญ่ก็จะชี้ทางออกว่าเออไปอย่างนี้สิไปอย่างนั้นสิแล้วก็ไปทางออกตามนั้นจนได้สุดท้ายแล้วเพื่อนสนิทก็ช่วยเป็นแรงผลักดันให้กับพี่น้องดอนชัยให้สู้ต่อไปเช่นเดียวกันรวมไปถึงเนี่ยเวลาคิดอะไรไม่ออกเนี่ยปรึกษาเพื่อนปรึกษาผู้ใหญ่ได้ไอเดียทุกทีเลยจริงไหมครับอืม สุดท้ายนะครับส่วนใหญ่พี่น้องดอนชัยจะมีโอกาสที่ดีกับสังคมคนที่ไม่รู้จักคนที่ไม่นู่นนี่นั่นก็มักจะมีความ เมตตาต่อเราและเราเองอะครับพี่ตัวพี่น้องดอนชัยก็เป็นคนขี้สงสารเป็นคนเห็นใครแล้วก็รู้สึกเห็นอกเห็นใจหรือว่าขี้สงสารมากๆอยากช่วยเหลือคนชอบช่วยเหลือคนอื่นเช่นเดียวกันเห็นใครที่เรารู้สึกว่าพอจะช่วยได้เราก็จะช่วยหยิบยื่นทั้งโอกาสหยิบยื่นทั้งขนมหยิบยื่นทั้งอาหารช่วยเขาอยู่เสมอในทางกลับกันพี่น้องดอนชัยก็มักจะได้ขนมของฝากจากคนอื่นทั่วไปค่อนข้างอยู่เป็นประจำใครคิดถึงพี่น้องก็จะต้องมีอะไรติดไม้ติดมือมาช่วยเหลือเสมอนะครับนะเพราะฉะนั้นเป็น ตอบโจทย์ที่ดีว่าตกน้ำไม่ไหลตกไฟไม่ไหม้ก็ในเรื่องของเอ่อสังคมทั่วไปที่อยู่นะแต่ว่าส่วนใหญ่พี่น้องจะไม่ได้ไปอยู่ในสังคมที่ไม่ดีนะครับนะจะโชคดีอย่างหนึ่งจะไปเจอสังคมที่ค่อนข้างจะอยู่ในระดับกลางขึ้นไปนะไม่ได้ไปอยู่ในสังคมที่ค่อนข้างจะอึดอัดหรือว่าแย่เพื่อนฝูงหรือว่าคนที่แบบทั้งสนิทมากๆทั้งไม่สนิทหรือว่าเพื่อนในที่ทำงานส่วนใหญ่ก็จะเป็นสังคมที่อยู่ในระดับที่ไม่ได้ไม่ได้ทำให้เราแย่ลงส่วนใหญ่จะทำให้เราดีซะด้วยซ้ำแล้วก็ถ้อยทีถ้อยอาศัยเมตตากันทั้งนั้นนะครับจะไปอยู่ในสังคมที่มีความเมตตาจิตใจดีชอบช่วยเหลือผู้อื่นลักษณะแบบนี้เสมอๆครับอืม กดผิดอ่ะ จริงหรือเปล่าครับพี่น้องนะจริงค่ะนะสุดท้ายแล้วนะครับพี่น้องออนกัญญานะบอกได้เลยนะครับชื่อนี้ถือว่าเป็นชื่อที่ดีนะมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคุ้มครองนะครับไม่ว่าจะเป็น ไปไหนมาไหนก็แล้วแต่ก็จะทำให้เกิดความแคล้วคลาดปลอดภัยเพราะว่าเป็นชื่อที่มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ปกปักรักษาอยู่ในชื่อด้วยนะและไม่เพียงเท่านั้นนะครับนะเออเป็นคนที่ค่อนข้างจะเข้าใจตัวพี่เองเป็นคนเข้าช่างจะเข้าใจในเรื่องของชีวิตแล้วก็มาดูแลตัวเองอยู่ในระดับหนึ่งเนี่ย อาจจะไม่ได้ดูแลมากๆแต่ก็ดูแลในระดับหนึ่งดูแลตัวเองอาหารการกินอะไรไม่ดีก็ไม่อยากใช้ แต่สำคัญที่สุดนะ สำคัญที่สุดนะครับสำหรับพี่น้องดอนชัยชื่อนี้นะส่งเสริมให้พี่น้องดอนชัยค่อนข้างจะ โหมันมันมันขยันกว่าเดิมจากเดิมไม่รู้เป็นยังไงแต่ว่ามันมันชื่อนี้มันทำให้พี่ขยันเนี่ยเอ๊ะแวบแวบแวบเปลี่ยนชื่อที่หมอเบิ้ลค่ะอ้าวเหรอตายตาย เปลี่ยนชื่อกับหมอเบิ้ลอีกแล้วนะครับนะชื่อนี้ทำให้พี่อ่ะงั้นถามพี่น้องดอนชัยนิดนึงตั้งแต่เปลี่ยนชื่อมาเนี่ยชื่อเนี้ยรู้สึกว่าตัวเองขยันขึ้นไหมรู้สึกชื่อเนี้ยอยากจะทำอะไรที่มันแบบให้ได้เงินมากๆรู้สึกว่ามันขยันมากขึ้นมันอยากจะไปได้มากขึ้นถูกต้องไหมมันอยากจะแบบรู้สึกว่า ฉันอยากทำอีกอ่ะเหนื่อยมากเหนื่อยไม่รู้จะเหนื่อยไงแต่ก็ยังมีไฟที่อยากจะไปอีกแล้วก็มักจะแบ่งปันสิ่งดีๆมักจะพูดเรื่องดีๆมักจะพูดเรื่องธรรมะหรือว่าพูดเรื่องเกี่ยวข้องกับการที่เป็นธรรมะให้กับคนเผยแพร่ธรรมะให้กับคนทั่วไปได้ฟังจริงไหมครับจริงไหมฮะอืมนะเป็นชื่อที่ดีครับไม่ต้องเปลี่ยนเลยถือว่าดีมากๆครับไปไหนมาไหนก็ตกน้ำไม่ไหลตกไฟไม่ไหม้แน่นอนนะขยันจนเหนื่อยค่ะเออ ถ้าขยันแล้วไม่เหนื่อยเราก็จะทำอยู่อย่างนั้นแหละครับเพราะว่าชื่อออนกัญญาบอกได้เลยว่าเป็นชื่อที่จะต้องเอ่อขยันแล้วมันถ้ามันไม่ขยันจนเหนื่อยมันจะไม่หยุดครับพี่มันจะต้องทำไปอีกนะสู้จนตายกันไปข้างหนึ่งเนี่ย